รกเกาะต่ำคือการที่รกเกาะอยู่ที่ผนังมดลูกส่วนล่าง อาจจะคลุมปากมดลูกหรืออยู่ใกล้กับปากมดลูกค่ะ ซึ่งภาวะนี้เมื่อคุณแม่มีอาการเจ็บครรภ์คลอด จะมีโอกาสเสียเลือดมาก ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์ได้ค่ะสำหรับสาเหตุของการเกิดภาวะรกเกาะต่ำได้แก่ รกมีความผิดปกติ หรือคุณแม่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น อายุมากกว่า 35 ปี เคยมีประวัติรกเกาะต่ำมาก่อน ตั้งครรภ์แฝดทำให้รกมีขนาดใหญ่ ตั้งครรภ์ด้วยการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ เคยผ่าตัดคลอดบุตรหรือขูดมดลูกมาก่อน มีประวัติสูบบุหรี่ก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ สำหรับอาการในภาวะรกเกาะต่ำนะคะ โดยทั่วไปจะมีอาการเลือดออกในช่วงท้ายของไตรมาสที่ 2 หรือประมาณอายุครรภ์หลัง 6 เดือนขึ้นไปค่ะ คุณแม่จะมีอาการเลือดออกโดยไม่มีอาการเจ็บครรภ์ค่ะ โดยในครั้งแรกปริมาณเลือดที่ออกมักจะน้อย ไม่ค่อยรุนแรง และหยุดได้เองหากไม่มีปัจจัยกระตุ้น เช่น การตรวจภายใน การออกกำลังกาย หรือการมีเพศสัมพันธ์ แต่ในครั้งต่อๆมาปริมาณเลือดจะออกมากขึ้นและความรุนแรงจะมากขึ้นค่ะ ผลจากการที่มีรกเกาะต่ำนะคะ อาจทำให้คุณแม่มีภาวะคลอดก่อนกำหนด เสียเลือดในช่วงคลอดมาก และเพิ่มโอกาสการติดเชื้อหลังคลอดสูงขึ้นสำหรับทารกมีโอกาสน้ำหนักตัวน้อย เนื่องจากคลอดก่อนกำหนด และมีโอกาสเสียชีวิตหากมีการเสียเลือดมากค่ะ ภาวะรกเกาะต่ำนี้สามารถตรวจพบได้จากอัลตราซาวด์ค่ะ โดยคุณหมอก็จะทำการอัลตราซาวด์ดูตำแหน่งของรกในช่วงอายุครรภ์ 18-22 สัปดาห์ค่ะ ถ้าตรวจพบว่ามีรกเกาะต่ำ ให้คุณแม่งดทำงานหนัก งดออกกำลังกาย งดมีเพศสัมพันธ์ งดเดินทางไกล และคุณหมอจะนัดตรวจติดตามอัลตราซาวด์เป็นระยะ จนถึง 32 และ 36 สัปดาห์ค่ะ หากยังมีรกเกาะต่ำ คุณหมอจะพิจารณาวางแผนผ่าตัดคลอดในช่วงอายุครรภ์ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ สำหรับคุณแม่ที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ สามารถเข้ามารับคำปรึกษาจากสูตินรีแพทย์ของโรงพยาบาลได้เลยค่ะ